ยิวเจน Channel
ตายแน่
น่ากลัวไหม น่ากลัวไหม
ปวดขี้ค่ะ
ทุกคนลงในนี้
โอ
ได้หลุมใหญ่
้ ลุมใหญ่เลย พี่มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วไอ้ดอน พี่มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วไอ้ดอน
ตายหลุมนี้
ทำไมเนี่ยสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ยิวเจน Channel ค่ะ
เอ่อ ไอเจนพูดบ้าง <laughs> วันนี้เราทำอะไรกันเนี่ย
<laughs> ไม่รู้
นี่เรามาหากิจกรรมทำให้คุณแม่เขาไม่เครียดนะครับก็คือหมากคุ้ม
โอ้ยไม่เคยเล่น
ลิลลี่เป็นคนซื้อมาเลยขอลี่มาเล่นสอนเจนเล่นไปเมื่อเมื่อตอนกลางวัน
แล้วทุกคนคะเพิ่งสอนไปตอนกลางวันแล้วก็ตอนเย็นก็คือให้มาถ่ายคลิปแข่งกันเลยแล้วแบบนี้เขาก็แพ้ดิ
อะไรเมื่อตอนกลางวันตัวเองชนะเขาไปสองครั้งเขาชนะครั้งเดียวเอง
เอ้ย
เก่งเก่งผู้หญิงเก่งอยู่แล้วเลยแบบนี้
เอางี้อยากเล่นมากใช่ไหมถ้าอยากให้เขาอารมณ์ดีแล้วก็ถ้าตัวเองแพ้ตัวเองต้องไปกระโดดน้ำ
อืมอืมอืมก็ฝนตกตกอยู่นะ
อ่ะไม่เล่นแล้วไม่อารมณ์ดีแล้ว
อ่ะ งั้นถ้าตัวเองแพ้
ให้เขาไปกระโดดน้ำเหรอโอ้ลูกดูพ่อสิ
ห้ามช้อปปิ้งหนึ่งสัปดาห์
ไหนบอกว่าถ่ายคลิปให้เขาอารมณ์ดีไงกระน้ำช้อปปิ้งอารมณ์ดีได้เนี่ยอารมณ์เสียแล้วไม่เล่นแล้ว
<laughs> ห้าม กินนมเอ้ยให้กินนมจืดบำรุงครรภ์หนึ่งแก้วเพราะปกติเจนไม่กินนมเลยทุกคนแบบว่าไม่ชอบกินนมเลยกินนมไม่ได้
นมจืดอีกแล้ว
แก้วเดียวเอง
โอเค
ถ้าเจนชนะเขากระโดดน้ำเลยอ่ะ
ถ้าเขาแพ้เขากินนมถ้าตัวเองแพ้ตัวเองต้องกระโดดน้ำ
คุ้มไหมเนี่ย
ตอนสามทุ่ม โอเคดิว
ตายแน่
น่ากลัวไหม น่ากลัวไหม
ปวดขี้ค่ะ
พร้อม มาเอางี้เป่ายิงฉุบกันมีกรรไกรค้อนแล้วก็กระดาษ
เออ
ใครแพ้ใครแพ้ต้องเล่นก่อน
ใครชนะ เอาใครใครชนะเล่นก่อนดี ไม่เล่นก่อนอะไร
ใครชนะต้องเล่นก่อน
โอเคเอามา ต่อยิง เล่นออกหลังอะเมื่อกี้
ไม่เกี่ยว
อ่ะ
เขาชนะ เริ่มค่ะทุกคน
เออเออไปแล้วนะไปแล้วเริ่มแล้ว
นี่ได้ไปแล้วหนึ่งลูก <laughs>
เกมนี้คือว่าถ้าใครเริ่มก่อนนี่เขาว่าโอกาสชนะมันสูงนะ
ก็ตัวเองเป่ายิงฉุบแพ้อะ ทำไม
เจนก็ตาย จริงได้
ดึงดึง ลูกที่สองลูกที่สามกำลังจะลงหลุม สู่เขา นี่เพิ่งหัดเล่นวันนี้เองนะคะทุกคน
เออจำชองนะเออเออ แต่เขาบ้างดิ
ไม่ใส่
ไม่สงสารเขาว่า
ไม่สงสาร ตัวเองเป็นคนท้าเขาเล่นเอง เนี่ยเขาอารมณ์ดีมากเลยตอนนี้เพราะว่าเขาว่าเขาต้องชนะแน่ๆโอ๊ยเมื่อไหร่ยูจะได้เล่นเนี่ยต้องนั่งดูเจนนี่ไปอีกนานแค่ไหน
ใครเคยเล่นบ้างอันนี้ตอนเด็กๆเพราะว่าแบบว่าคนดูต้องแบบว่าต้องมีสักคนที่แบบเก่ง
อุ๊ย ทุกคนลงในนี้
ๆโอ
ได้หลุมใหญ่
้ ลุมใหญ่เลย
คุณแพ้แน่คุณฉัตรมงคล
เขาเราก็ไม่รู้ว่ากติกามันยังไงเราก็เอาตามที่แบบว่าเราเข้าใจนะ
เอาตามที่ตัวเองสอนเขาเล่นไง
เขาก็จำได้นิดๆหน่อยๆไม่ได้เล่นเยอะ
ถ้ามันเล่นไม่เหมือนกติกาสมัยก่อนยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่ายิวก็แบบเพิ่งสอนเจนนี่ตอนกลางวัน
เออ เขาก็ไปจำจาก
และยิวก็ไม่ได้เล่นนานมากใช่ไหมคะ
เขาไปจำจาก YouTube มา
จริงไหม
เขาเคยเล่นตอนปสองปสามเนาะ
เอาเป็นว่า เห็นลูก
ทำไมเขาตายเร็วแบบนี้
ยิวตายหลุมนี้ทุกคนได้ไปแค่นี้
ได้ได้ โอ้
<laughs> Oh no oh no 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 no
ใจเย็นดี
อย่าแกล้งเขาเอามือออกไปเดี๋ยวนี้ตัวเองขี้โกงได้
ตายตายตาย
ไม่ตาย โอ้
ตาย
หนูตายหลุมนี้ทุกคน
อะไรวะเนี่ย
<laughs> อารมณ์ดีจังเลยลูก
แล้วเขาเหลืออะไรเล่นเนี่ย
อ๋อนี่เราลืมบอกทุกคนนะคะว่าเราเล่นชนะสองในสามนะคะ ทุกคนต้องดูในกล้องดีๆนะคะเพราะว่าพี่ยูอาจจะขี้โกงพี่เจนนี่ได้เอ้ายูตายหลุมนี้ได้หลุมเดียว
โอ้ชีวิต อย่า
เอา
เออ
อะไรได้ลูกเดียว
ต้องเอาหลุมใหญ่ก่อน
ทำไมต้องเอาหลุมใหญ่ก่อน
เดี๋ยวตัวเองขโมยไง ไว้ใจไม่ได้
อันนี้คืออยู่ในตาที่หนึ่งนะคะ
ตาย
ได้หลุมนี้โอ้ยวันนี้ดวงไม่มีแล้วอ่ะตัวเองอ่ะไอ้ข้อสองเม็ดนี้ก่อน
เพิ่งตาแรกอย่าเพิ่งได้ใจนะ
ตึงตึง สามเม็ดตึงตึงตึง
ตัวเองดูนู่นแล้ว
ไม่ดูตัวเองขี้โกง การเล่นเกมนี้เราต้องอย่ามองอย่างอื่นเลยนะเอ้า อย่าทำไมเขาได้แค่นี้
นี่ อ่ะ ฉันไม่ตายง่ายๆหรอกอ้าว
ได้สองเม็ดละ
<laughs> เพิ่งพูดไปในขาดคำว่าไม่ตายง่ายๆหรอก
เออหยิบไปเขาว่าตัดสินเลย
เขา เขาเพลแล้ว
เกมที่หนึ่งเจนนี่ชนะค่ะ เกมที่สองเลยรอบนี้นะคะทุกคนถ้าเจนนี่ชนะอีกนั่นแปลว่ายูแพ้แล้วนะ
ใช่
เราต้องใส่หลุมละเจ็ดลูกใช่ไหมคะ
แล้วก็
เกมนี้เราเล่นได้ทั้งครอบครัวนะคะแล้วก็แบบใช้ความคิดคลายสมองด้วยทุกคนแต่ถ้ายูกับเจนเล่นผิดกติกายังไงก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะยูเพิ่งสอนหนูวันนี้หนูเล่นตามยูบอกมา
ใช่ เด้งอ่อนให้เขาบ้างดิ
อ่ะให้คนแพ้เริ่มก่อน
ไม่เอาเบอร์ยิงฉุบ
ว้า
ยุติธรรม
ซักซี่นะ
สามสอง
เอาอะไรเอาปืนนกน้ำไหมรอบนี้ค้อนกระดาษกรรไกรเหรอคะ
เหมือนเดิม เอาปืนนกน้ำ
ปืนนกน้ำหนึ่งสองสาม
ยะยะยะ
เขาแพ้ เกมที่สองเริ่มแล้วทุกคน ตัวเองเอายกมือสูงสูงเขามองไม่เห็น
อ่าว่าเขาโกงนะ
ได้หลุมนี้ เอาหลุมกลางดีกว่าทุกคนเรามีสิทธิ์ เอาไปก่อนลูกหนึ่ง โอ้ยเกือบไปอ่ะ
เขาอ่อนให้หรอก
ไม่ต้องตัวเองกลัวเสียฟอร์มเหรออุ้ยลงในนี้พอดีเลยอ่ะเอาเป็นว่า เราต้องเอาให้มันเดี๋ยวเยอะๆเราต้องหยิบหลุมตึ๊บหลุม
เออเออบายใจนะเออ เออจะให้เขาโดดน้ำนะบายใจนะ
ตัวเองแพ้ทำไมอ่ะอะไรอ่ะสิทธิ์ชนะครูได้ยังไงเนี่ย อุ้ย ได้หลุมใหญ่ ได้หลุมใหญ่แล้วก็ได้หลุมใหญ่แล้วก็ได้หลุมใหญ่
โอ้โหพี่โกงมาก
อุ้ยอุ้ยมันหล่นมา เอาเลยกา
พี่มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วไอ้ดอน พี่มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วไอ้ดอน
ตายหลุมนี้
ทำไมเนี่ย
Oh no Oh no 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 ถ้าใครไม่เข้าใจกติกาลงไปหาดูใน YouTube นะคะ เราไม่สามารถอธิบายได้ เรารู้แค่ว่าใครได้ลูกแก้วเยอะกว่าชนะ ยามันมีสองเม็ดทำไมตัวเองขี้โกงเขาไม่เล่นแล้ว ได้เม็ดเดียวโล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 
โอ้เจนเล่นเก่งยังเลย
อุ้ย กะผิดนะ อืม
ว่าจะขโมยนะไม่ต้องขโมยแล้วตายเองนะ
เนี่ยหลุมเนี้ยถ้าใครได้ไปอ่ะ
อย่าหวังเลยว่าจะมาขโมยของฉันได้
เราต้องดูดีๆนะคะเพราะว่าบางทีพี่อาจจะขี้โกง
ไม่เคย ไม่เคยรอดสักทีเลย
ไม่เคยจับผิดไงตัวเอง อะไรอ่ะ
ตายไง
อ๋อเหรอ
อืม
อุ้ย อะไรเนี่ย จึ๊บ จึ๊บอุ๊ยตายอ่ะเขาตายอ่ะ
ทำไม ทำไมทำแบบนี้อ่ะ ตัวเอง ชั่วร้ายมาก
คุณพ่อสู้สู้คุณพ่อสู้แต่คุณพ่อตูดตูดตูดลายไว้ในสู้สู้คุณพ่อจะแพ้ ปล่อย ไม่ได้สักลูกตรงนี้
ที่จริงเขาตายแต่ตรงนี้แหละ
ไม่เต็งหยิบไปสิ
เขาโกง
จริงเหรอจริงไหม
จริงจริงเขาชนะแล้ว
อะไรทำไมตัวเองแพ้แล้วไม่ยอมรับความจริงอ่ะข้อเราไม่ดีอีกแล้ว
อ๋อเขาแพ้
ตึงตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึงหยุด ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง
โอ้ my god
พอได้เม็ดนี้
ตัวเอง
ไหมมันสูสีนะ
เขาจะเดินลงน้ำจริงๆใช่ไหมเนี่ย
จบเกมแล้ว
เม็ดหนึ่งก็เอาละ เอาเก็บ
อันนี้เขาเก็บของเขาของเขา
เขาขอไม่ได้เหรอ
ทุกคน เรามานับกัน
<laughs> มา
สี่สิบสามสี่สี่สี่สิบห้าสี่หกสี่สิบเจ็ด
นี่อยู่นี่สองเมตรก็บอกแล้
ตัวเองได้กี่เม็ด
ว นี่ไงก็ได้ห้าสิบเอ็ด เพราะอันนี้มันสี่สิบเก้าเจ็ดเจ็ดสี่เก้า
โอ้ยสองเมตรเองเต็งโกงบ้างไหม
โกงโกงโกง
มา รอบตัดสินทุกคน ใครจะกินนมใครจะกระโดดน้ำ
ของหนู
มาปล่อยยิงฉุบ มี
เอาจริง
ปืนนกน้ำ เจนนี่ชนะลุย ก็วันนี้มากับดวงอ่ะเนาะเป่ายิงฉุบก็ชนะอีกแล้วอ่ะเนาะเริ่ม มาเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวก็แพ้ รอบนี้คือรอบที่สามใช่ไหมตาที่สามถ้าใครแพ้ก็คือแพ้เลย
ใช่เพราะเมื่อกี้ชนะคนละหนึ่ง ลงไปสิ
ชอบขิงไงได้พอแล้ว ขิงให้ได้ขิง จอนก็มี
อ้าว
อ้า
ทำไมได้แค่นี้อ่ะ
ว อ้า
โอ้ย
ว พี่บอกแล้วน้องอย่าห้าวใช่ไหมจ๊ะ พี่จะมาทวง
ทวงไปสี่เม็ด <laughs> Oh no ตึง Oh no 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 เกมนี้เป็นตาตัดสิน ตัวเองเขาเอาหลุมใหญ่ตัวเองมาแล้วอ่ะเขาขอโทษขอบคุณนะคะคุณพ่อของคุณลูก คุณพ่อของคุณลูกนะคะนั่งดูไปก่อนนะคะ หลุมนี้เดี๋ยวมาเอา เอาตาย ได้แค่หลุมนี้
ตายก็ยังอุตส่าห์เอาไปเลย
คิดดีๆแต่อย่าเอามือตั้งดิเขาก็
ทำไม
อ้าว
โทษทีนะน้องวันนี้พี่ปาดหน้าน้องไปก่อน ไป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  ไปไป ไปไป ไปไปยาวๆไม่แพ้
เอาได้สองเม็ด
แพ้แล้ว <laughs> แพ้แล้ว คนท้องก็โวยวาย
เป็นพ่อแพ้ท้องหรือเปล่า
ก็อ้างไง น่า
อ้าว ทำไมพูดแบบนั้น ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
เอาแต่กัน ขโมยไปทำไมหนึ่งอัน
ไม่ได้ขโมย
ขโมยไปทำไม
ก็เขาแพ้ลุมนั้น วัวอะไรเนี่ยทุกคนดูยิวสิไม่เล่นแล้ว
ทำไมเขาเล่นถูกเขาแค่เล่นเร็วๆทำไมอ่ะ
ไม่เล่นแล้ว ตัวเองช้า
เขาขโมยอะไรก็ทำทุกอย่างถูกต้อง
ย่ำเร็ววิ่ง
อืม
อุ้มอุ้มอุ้ม
เอาดิ
อุ้ม
เอาดิ
ได้ไปกันลุยไหม
เอาดินอน กะจากสายตาแล้วน่าจะสูสีนะครับเนี่ย หนึ่งเม็ดมีผลต่อชัยชนะ
อืม
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
ฮัลโหล เม็ดเดียว นี่คือมัวแต่โกงคนอื่นจนไม่รู้ว่าคนอื่นแพ้แล้วทุกคนดูสิ
<laughs> ฉันจะเป็น ราชาโจรสลัด ให้ได้เอ้ย เป็นไงหนึ่งลูกอุ้ย โทษทีนะน้อง โทษทีนะจ๊ะน้องหนู เอ้ย อ่ะให้ติปหนึ่งอัน ให้ติปให้ติปเฮ้ยแล้วให้ดีตัวเองชนะอันนั้นให้อันเดียวที่ให้ไป
ไม่เดียว
<laughs> อุ้ย สวัสดีนะจ๊ะน้องหนู อืม
อะไรเนี่ย
เอ๊ะ จบแล้วตอนนี้ จบแล้ว
เอาใครชนะเนี่ย
เอ้ย ชนะเยอะเลยอ่ะ ขนาดให้ติปไปแล้วนะหนึ่งอัน น้องหนู ต้องทำอะไร
กินนมเปรี้ยว
นมจืด คนแพ้ต้องโดนอะไร
ไปเอามาเลย
นะ อ่ะให้ให้ไม่ลองแล้วกันเอาไปเอาไป นี่ ไปอ่านม
แพ้ได้ยังไงทุกคน เจนนี่ว่ายูต้องมีโกงบ้าง ใครช่วยไปดูคลิปย้อนหน่อยนะคะ
นมมาแล้วครับคมแพ้ เอาครับ
กินนมเปรี้ยวไม่ได้หรอ
นมจืดเขาบอกแล้วกินนมจืดบ้างไม่ต้องกินเยอะก็ได้
แค่กลิ่นก็
ให้ดิบอ่ะ กินเลย
<laughs>
เดี๋ยวเขากลับไปใส่แก้วมาให้
ทำไมมันจืดแบบนี้
ก็นมจืดเจได้หมด ไม่ต้อง <laughs> แพ้ก็รับชะตากรรมไปนะแกเนี่ยกินนมเองเขาต้องไปโดดน้ำเนาะ นี่กินนมบำรุงลูกนี่ก็ทำไม่ได้เหรอกินนมมีประโยชน์ต่อครรภ์
ปิดคลิปเลยได้ไหม
กินดี
เฮ้ยยิวเขา
ๆนี่คนโดนนมจืดจริง
ใครจะไปรู้เขาอาจจะแพ้นมก็ได้ แพ้ท้องอ่ะ
ๆนมจืดจริงๆนะมีด้วยเหรอ
ก็ใช่ตอนนี้ก็ว่าเขาเหม็นเหม็นอ่ะ
หอมนะนมหมี
จริง มันจะอ้วกกัน ไม่เชื่อเหรอ
มีด้วยอีก อืมอะไร
ตัวเอง เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ยิวก็กินนมหมดแก้วแล้ว
ไม่
เย้ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้แข่งหมากขุมสนุกมากเลย บ๊ายบาย
ยิวเจน Channel.